กบพูดได้ เด็กชายคนหนึ่งเดินเข้าไปที่ชายป่าข้างบ้าน เขาได้ยินเสียงร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาค้นหาที่มาของเสียง จึงได้พบกบตัวหนึ่งกำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เด็กชายตื่นเต้นมาก เขาค่อยๆช้อนกบขึ้นมาไว้ในอุ้งมือของเขา กบพูดว่า ฉันเป็นเจ้าหญิงที่ถูกแม่มดสาปให้เป็นกบ เธอช่วยจูบฉันทีสิจ๊ะ ฉันจะได้คืนร่างเป็นเจ้าหญิง แล้วฉันจะแต่งงานกับเธอ เด็กชายคิดในใจว่า ไม่เอาดีกว่า แต่งงานกับเจ้าหญิงจะดีอะไร มีกบพูดได้นะเท่กว่าตั้งเยอะ แถมยังเอาไปออกงานวัดหาตังได้อีกด้วย ว่าแล้วเขาก็จับเจ้าหญิงกบใส่กระเป๋าพากลับบ้านไป อะไรจะมีค่ามากกว่ากันระหว่างเจ้าหญิงกับกบพูดได้ ท่านอาจารย์ว่า แต่ละคนย่อมเห็นค่าของสิ่งเดียวกันแตกต่างกันออกไปก่อหรือแก้ มีสโลแกนดังในยุคที่ท่านอาจารย์ยังเป็นนักเรียน ซึ่งท่านฟังแล้วรู้สึกประทับใจมาก และฝังใจมาโดยตลอดคือ If you are not part of the solution, then you are part of the problem. หมายถึง เรามีทางเลือกว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหา หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เราอยู่เฉยๆหรือกลางๆไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่ช่วยแก้เราก็ช่วยก่อ ในสมัยนั้นมีปัญหาสังคมมากมาย ทั้งเรื่องความยากจนและความรุนแรง ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์สนใจ ท่านสนใจเรื่องการปฏิรูปสังคม ทำอย่างไรสังคมจึงจะดีขึ้น ทำให้คนยากจน และการเอารัดเอาเปรียบลดน้อยลง ท่านอยากจะช่วยสังคม การออกบวชนั้นไม่ใช่จะเลิกสนใจปัญหาเหล่านี้ ท่านเข้าใจและเชื่อว่า ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงล้วนเกิดจากจิตใจของมนุษย์ การแก้ที่ระบบการปกครองและการจัดระเบียบสังคม คงจะไม่ถึงรากเหง้าของปัญหา ถ้าจิตใจของคนยังเต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง ระบบใดๆก็ตามจะค่อยๆเสื่อมไป เพราะระบบต่างๆไม่มีอะไรนอกจากผู้ที่อยู่ในระบบ และถ้าผู้ที่อยู่ในระบบขาดคุณธรรม ระบบนั้นจะบังคับให้คนมีคุณธรรมไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของมนุษย์ เราจึงต้องฝึกและพัฒนาจิต แต่ก่อนที่เราจะพัฒนาจิตใจของคนอื่นได้ เราต้องพัฒนาจิตใจของเราเองก่อน ท่านอาจารย์จึงออกบวชโดยหวังความสงบ หวังปัญญา และหวังการพ้นทุกข์ส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกัน ท่านถือว่าเป็นการช่วยสังคม และเป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์ที่ดีที่สุดด้วย อย่างน้อยที่สุด ท่านก็ได้งดเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น แต่ถ้าดีกว่านั้น ท่านก็จะได้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องความเป็นมนุษย์ และจะได้แบ่งปันความรู้นั้นให้คนอื่นต่อไป ท่านอาจารย์แนะนำให้เราตั้งอุดมการณ์เหมือนท่านว่า ชาตินี้ขอเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของปัญหา ขอเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหา อย่าได้เป็นผู้ก่อปัญหาเลยเสียสละเพื่อนกกระสา เศรษฐีพ่อค้าเพชรพลอยคนหนึ่งเป็นคนวัตถุนิยม หรือพูดง่ายๆว่าเป็นคนบ้าสมบัติ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีใจอยากทำบุญเป็นครั้งคราว วันหนึ่งเขานิมนต์พระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ไปฉันอาหารที่บ้าน เมื่อถวายอาหารท่านแล้ว เขาก็ออกไปทำภารกิจที่หน้าบ้าน นกกระสาตัวหนึ่ง ที่มักจะป้วนเปี้ยนอยู่ในระแวกนั้น บินเข้ามาในห้องที่ท่านกำลังฉันอาหารอยู่ตามลำพังทางหน้าต่าง มันเห็นเม็ดทับทิมที่เศรษฐีวางไว้บนโต๊ะ ด้วยความตะกะ มันจึงเข้าใจผิดว่า เป็นเศษเนื้อ มันดีใจมากรีบจิกเม็ดทับทิมกลืนลงคอไปเลย พระท่านเห็นเหตุการณ์แต่ท่านส่งเสียงห้ามไม่ทัน เมื่อเศรษฐีกลับเข้ามาในห้องและมองไม่เห็นเม็ดทับทิมของเขาเม็ดนั้น เขาเกิดความสงสัยทันทีว่า พระคงจะหยิบของของเขาไปเป็นแน่ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนนอกจากพระ และตัวเขาเองที่เดินเข้าออกห้องนั้น โดยไม่รอช้า เขาถามท่านทันทีถึงเม็ดทับทิมของเขา ท่านก็ได้แต่ปฏิเสธว่าท่านไม่ได้เอาไป โดยไม่ได้เอ่ยถึงนกกระสา นั่นเป็นเพราะท่านทราบกิตติศัพท์ว่าเขาเป็นคนงกสมบัติ และไม่ค่อยจะมีเมตตาต่อผู้อื่น ถ้าเขารู้ว่านกกระสากลืนเม็ดทับทิมไป เขาจะต้องฆ่านกแน่ๆ เพื่อจะเอาของของเขากลับคืนมา เศรษฐีพยายามเค้นให้พระสารภาพ เขาให้ลูกน้องจับท่านไว้ แล้วตีเพื่อให้ท่านบอกว่าเม็ดทับทิมอยู่ที่ไหน แต่ท่านก็นิ่งเงียบ แม้จะถูกทรมานหนักขึ้นหนักขึ้น ท่านก็ไม่ปิปากพูด ท่านคิดว่าท่านอดทนยอมเจ็บดีกว่าปล่อยให้เศรษฐีไปฆ่านก ชีวิตของนกกระสานั้นสำคัญกว่าความเจ็บปวดของท่านเอง แต่ขณะที่ท่านกำลังโดนทรมานอยู่นั้น เจ้านกกระสาตัวเดิมก็บินเข้ามาอีกครั้งทางหน้าต่าง มันเดินวนเวียนดูเหตุการณ์ด้วยความสงสัยว่า เหตุใดพระภิกษุผู้ทรงศีลจึงโดนทรมาน มันย่างเข้าไปใกล้เศรษฐีผู้กำลังอารมณ์หงุดหงิดสุดๆด้วยความเสียดายทับทิม เขากำลังอยากจะระบายอารมณ์ร้ายอยู่พอดี เขาจึงได้เตะเอานกกระสาอย่างแรง จนนกกระสาลอยกระเด็นไปโดนกำแพงคอหักตายในบัดนั้น เมื่อนกกระสาตาย พระจึงบอกว่าของที่เขากำลังหาคงจะอยู่ในท้องนก เศรษฐีผ่าท้องนกดูทันที และเขาก็เจอเม็ดทับทิมนั้น เศรษฐีจึงรู้สึกเสียใจที่ได้ทำร้ายพระผู้ทรงศีล เขารู้ว่าเขาได้ทำบาปอย่างมหันต์จึงรีบขอขมาต่อท่าน ซึ่งท่านก็ได้ยกโทษให้ ท่านอาจารย์กล่าวว่านี่เป็นตัวอย่างของผู้มีจิตใจสูง เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา บางทีคนเราอาจยอมลำบากเดือดร้อน เพื่อช่วยคนที่เรารักหรือช่วยเพื่อน พระท่านยอมถูกทรมาน แม้เพื่อช่วยชีวิตของนกกระสาตัวหนึ่งเท่านั้น เมตตาจึงถือว่าเป็นอัปปมัญญา คือธรรมที่แผ่ไปไม่มีประมาณในมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย อย่างกว้างขวางสม่ำเสมอ ไม่มีขอบเขต กลัวครูลงโทษ เด็กนักเรียนคนหนึ่งมาโรงเรียนด้วยหน้าตาเคร่งเครียดจนครูสังเกตเห็น จึงเข้าไปไต่ถาม ครูถามว่าหนูเป็นอะไรจ๊ะทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะ นักเรียนตอบว่า ผมกลัวคุณครูครับ ครูว่าอ้าวกลัวทำไมล่ะลูก เด็กว่าเขาว่าคุณครูชอบลงโทษคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ครูจึงขาดสติเกิดอาการเสียใจที่มีคนมาว่าครูอย่างนั้นครูจึงว่า ครูไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อย ครูไม่เคยลงโทษคนที่ไม่ได้ทำอะไร นักเรียนจึงว่าโอ้ย ถ้าอย่างนั้นผมก็โล่งใจแล้วล่ะครับ เพราะผมไม่ได้ทำการบ้าน ครูมีความรู้สึกนิ่งอึ้งไปเลย ท่านอาจารย์กล่าวว่าการใช้ไหวพริบเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาด เด็กนักเรียนคนนี้ใช้ไหวพริบเพื่อเอาตัวรอดและเพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบ ถ้ามีคนเห็นด้วยหรือชื่นชมเด็กว่าฉลาด จะเป็นการส่งเสริมนิสัยเสียให้ความฉลาดของเขาไปในทางที่ ไม่ถูกต้อง ปลอบใจ ในระหว่างการปฏิบัติธรรม ลูกศิษย์ชายคนหนึ่ง ถูกกำหนดให้ไปนอนตามลำพังที่ห้องเล็กๆห้องหนึ่งข้างโรงรถ มีหมาขี้เห่าขี้หอน และแมวขี้โอดครวญหลายๆตัว นอนอยู่ในกรงข้างห้อง เขาได้ส่งสารจดหมายโอดครวญมายัง ธรรมบริกร ซึ่งก็คือภรรยาของเขานั่นเอง ท่านอาจารย์ได้เห็นสารของลูกศิษย์ ท่านรู้สึกเห็นใจจึงได้เขียนตอบเพื่อให้กำลังใจดังนี้ คำร้องเรียนของลูกศิษย์ว่า ถูกขังเดี่ยว คำปลอบใจจากอาจารย์ว่า ได้ความวิเวก ร้องเรียนว่า เตียงก็เย็น ปลอบว่าเตียงไม่อับ ร้องว่าผีก็ดุ คำปลอบว่าเทวดาคุ้มครอง ร้องเรียนว่า นอนกับแมวกับหมา ปลอบว่า เมตตาสัตว์ได้ตลอดคืน คำถามคำตอบที่10ถาม อยากจะมาปฏิบัติธรรมทุกๆปี แต่คนที่บ้านบอกว่าเห็นแก่ตัว จะเอาตัวรอดเพียงคนเดียว ทำให้รู้สึกไม่สบายใจเจ้าค่ะ ตอบ เอ แล้วเวลาโยมเครียด บอกครอบครัวว่าจะไปพักผ่อนชายทะเลกับเพื่อนสักอาทิตย์หนึ่ง ไม่เห็นทางบ้านว่าอะไรเลย ทุกคนก็อนุโมทนาสาธุยินดีให้ไป ไปเถอะ เที่ยวให้สนุกสนุกนะ ไม่เห็นว่าจะเห็นแก่ตัวเลย เรื่องเห็นแก่ตัวนี่ ต้องเข้าใจนะว่า ทุกคนก็เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น ไม่เช่นนั้นชีวิตคงจะไม่รอดมาถึงขนาดนี้หรอก สำคัญแต่ว่า เห็นแก่ตัวอย่างไร เพื่ออะไร ถ้าเห็นแก่ตัวในทางที่ฉลาดและถูกต้อง ย่อมจะเป็นผลดีทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง การเห็นแก่ตัวที่ทำให้กิเลสลดน้อยลง และความเมตตาเพิ่มมากขึ้น เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนานะ